รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางกันมาถึงชายแดนไทยพม่าเลยค่ะ ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ พาทุกคนมาเยี่ยมชมชุมชนเล็กๆ ที่เขามีชนเผ่าเล็กๆ กลุ่มหนึ่งแต่มีความโดดเด่นนะคะ เรื่องของวิถีชีวิต วัฒนธรรมอาหารการกินค่ะ ตามสามาเที่ยวด้วยกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวคะฉินกัน ตอนนี้จ๋าอยู่กับพี่แสงชัยนะคะ ผู้นำชุมชนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่เลยพี่แสงชัยนะคะ
ครับ
เป็น ประธานชุมชนของชาวคะฉิน
ชาวคชินครับลำเป็นชาวประเพณีเนาะเป็นชาวประเพณีเป็นเอกลักษณ์หมายถึงว่าเป็นเอกลักษณ์ชนเผ่าคชินนะครับ
ค่ะ ลวดลายดีด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีลวดลายไปด้วยนะครับลวดลายนะครับลวดลายนะครับ
หลายลวดลายมีความหมาย
ลายลวดลาย มีความหมายครับมีความหมายนกเงือกเนี่ยเป็นนกที่
ค่ะใช่
มีเสียงเกกก้องเนาะเกกก้องไพวันแล้วก็เป็นนกที่ มีอำนาจเป็นผู้นำบรรดานกนะเป็นบรรดานกทั้งหลายชนเผ่ากระชินของเราก็เมินตั้งนกเงือกนะครับ
นี่มีความเป็นผู้นำแล้วก็เรื่องราวของที่นี่ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยด้านหลังจะเห็นเป็นบ้านวัฒนธรรมนะคะของชาวคะฉินกันด้วยเดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้นกันค่ะ
ครับครับครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นแบบบ้านดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ละครับ ทางคานี่เป็นหญ้าคานะครับมันทำให้ ร่มเย็นนะครับไม่ร้อนนะครับ
ตัวบ้านนี้ทำมาจากไม้ไผ่แล้วก็จะมีการยกสูงขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะ
ครับผม ครับครับอย่างน้อยก็
เนี่ย
จากพื้นนี่ประมาณ1
ประมาณนี้
เมตร1 เมตรครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับจะมีการเก็บฟืนเนาะฟืนก่อไฟก่ออะไรถ้าไม่มีการก่อไฟเนี่ย
อ๋อ
ถ้านานนานไปนานไปแล้วไอ้ไม้ไผ่ไม้อะไรต่างๆก็หมดอะไรมันจะกินเนาะ
อ๋อ ค่ะ
จะทำลายด้านหน้าของ บ้านวัฒนธรรมเนี่ยเราจะเห็นข้อควายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แล้วก็หมายความถึงว่า เรา ได้มีการจัด ลำมะนาวกี่ครั้งแล้ว
อ๋อ
ถ้าทุกครั้งที่เราลำมะนาวเนี่ยเราจะมีการล้มแล้วก็จะมีการฆ่าควายนะครับแล้วก็คอควายนี่เราจะ
อ๋อ
มาติดไว้ข้างหน้านะครับ
ดังนั้นถ้าเราไปบ้านชาวคาชินนะเราก็จะเห็นแบบว่าเนี้ยเขาควายแบบนี้นะคะก็จะแสดงถึงว่าบ้านนี้มีการแสดงรำมะนาวมากี่ครั้งแล้วนั่นเองค่ะ
ครับ
คนคาชินเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ครับ ได้อพยพมาจากมองโกนะครับ
มองโกเลีย
มองโกเลียนะครับ
ค่ะ
แถบนั้นก็ จะมีการสู้รบเนาะ ระหว่างต่างเผ่านะต่างชนเผ่าอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
ลงมาสู่ รัฐกะชิน ปัจจุบันนี้นะครับตอนหลังก็ จะมีสงครามเกิดขึ้นอีกในรัฐกะชินเนาะ
ค่ะ
สู้รบกันระหว่างหลายๆชนเผ่าอะไรอย่างเนี้ย แล้วช่วงนั้นอ่ะคนที่ ฟังข่าวเนาะติดตามข่าวสารเนาะ เขาก็เข้าใจแล้วก็เขาก็ได้รับรู้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับตัดสินใจอพยพลงมา จาก รัฐกะชินนะครับผ่านรัฐไทยใหญ่เนาะจากไทยใหญ่ก็อพยพเข้ามาในประเทศไทยนี่นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะ อพยพเข้ามาช่วงหลังสงครามโลกที่ครั้งที่สองเนาะ บางกลุ่มเนี่ยจะอพยพ มาด้วยกับ ชนเผ่าอื่นชนเผ่ากะชินแต่ละคนเนี่ย คือ ได้ยินข่าวเนาะ รู้กันว่าชนเผ่ากะชิน บางกลุ่มบางคนเนี่ยมีอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเนาะ ก็เลยว่าพยายามไปมาสู่กันเนาะพยายามเริ่มติดต่อกัน
ค่ะ
หมู่บ้านแรกที่ชนเผ่ากะชิน ได้ เริ่มก่อตั้งเนี่ยจะอยู่ที่หมู่บ้านปังมะเยาเนาะปังมะเยาอำเภอเชียงดาวเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ณจุดนั้นเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ประมาณปีกว่าเนาะ
อืม ค่ะ
โครงการหลวงเนาะโครงการหลวงสวนหนองเขียวเนี่ย
ค่ะ
พระเจ้าแผ่นดินจะมาตั้งสวนโครงการหลวงเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวเขาต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อนเนาะอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้ทาง ผู้นำที่อยู่ปางมะเยาก็ได้ปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะมาขออยู่กับชนเผ่าอื่นๆนะที่นี่นะครับที่บ้านใหม่สามัคคีนี่นะครับเราอพยพมาอยู่ที่นี่เมื่อปี
ที่นี่ ค่ะ
2523 นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ท่านได้กรุณาพระราชทาน ที่ดินเนาะที่ทำกิน
ค่ะ
แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ ผม ตัวแทนชนเผ่ากะชิน ซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ ของพระเจ้าแผ่นดินทุกๆพระองค์ ครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะที่มานะคะของชนเผ่าคาชินที่ได้มาตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่เรียกว่าเป็นกลุ่มเดียว
ครับ
ในประเทศไทยกันด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมวัฒนธรรมนะของชาวคาชินกันโดยเฉพาะนี่เรื่องราวของบ้านเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
ประเพณีนะครับต้องถอดรองเท้านะครับก่อนจะขึ้นไป
ค่ะ นี่ตอนนี้ขึ้นมาที่บ้านของชาวคาชินแล้วเดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อยว่าเป็นยังไง โอ้โห นี่เป็นด้านในของบ้านชาวคาชินนะคะเข้ามาก็เป็นแบบว่านี่เลยเนาะบ้านไม้ไผ่ที่อยู่กันแบบเรียบง่ายตรงนี้จะเห็นเป็น
ครับ
ก่อกองไฟไว้กลางบ้านเลยเหรอคะ
ครับผมภายในบ้านวัฒนธรรมของชนเผ่ากะชินเนี่ย จะต้องมีการก่อไฟอยู่ตลอดเวลานะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราข้างบนเนี่ยเรา เอาอุปกรณ์แล้ววัสดุที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ก่อไฟเนี่ยวัสดุเหล่านี้จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ
อืม
ปกติก็เราก็นั่งกัน
นั่งล้อมวงแบบนี้เลย
รอบ นั่งวง นั่งตั้งวงกันรอบ
ค่ะ
กองไฟนะครับ
ค่ะ
ก็ทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเรา เป็นที่นั่งของผู้อาวุโสทางวัฒนธรรมนะครับ
ผู้อาวุโส จะนั่งด้านนี
นั่ง้ เวลาเรา จะมีงานหรือว่าจะจัด งานสำคัญทางวัฒนธรรม ผู้อาวุโสแล้วก็ ผู้นำทาง วัฒนธรรมนี่
ค่ะ
มาปรึกษาหารือกัน
ที่นี่
ณภายในบ้านครับ
นี่แหละค่ะก็คือความเรียบง่ายวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวคาชินนั่นเองนะคะที่เราได้มาสัมผัสกันเดี๋ยวต่อไปพี่จะพาไปชมการแสดงใช่ไหมคะที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง
ลำมะนาวใช่ไหม
รำมะนาว
ครับ
โอ้จะเป็นยังไง
การแสดงลำมะนาวนะครับ
เนาะน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันรำมะนาวค่ะ
ครับ ครับ
กลุ่มปตท.จัดแคมเปญปล่อยพลังคนรุ่นใหม่ ประลองไอเดียขายสินค้าชุมชน นางกนกพรรอดรุ่งเรือง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารชื่อเสียงองค์กรและกิจการเพื่อสังคม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า ปตท.เล็งเห็นถึงศักยภาพ และพลังความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ ที่สามารถช่วยสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนเข้าถึงผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นจึงจัดโครงการ Young Influencer Challenge Thailand 2023 ชวนอยู่สร้างรอยยิ้ม เพื่อเฟ้นหาทีมสุดยอดนักขายผลิตภัณฑ์ชุมชน ผ่าน www ชุมชนยิ้มได้ .com ซึ่งนิสิตนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับประสบการณ์จริงจากการนำทักษะความรู้มาใช้ในการจัดทำแผนการตลาด และเทคนิคการขายสินค้าชุมชนออนไลน์ ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเจ้าของสินค้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนให้เติบโตต่อไป ทั้งนี้โครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.เป็นหนึ่งในโครงการที่เกิดขึ้นในช่วงที่ชุมชนมีความยากลำบากด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ปตท.จึงพัฒนาแพลตฟอร์ม www ชุมชนยิ้มได้ .com ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เพื่อเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทำให้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นและเปิดร้านชุมชนยิ้มได้ Official Store แห่งแรก ณ ปตท.สำนักงานใหญ่ เพื่อเป็นจุดจำหน่ายสินค้าชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย ตลอดระยะเวลา 45 ปี ปตท.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานประเทศ ควบคู่ไปกับการดูแลชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โครงการนี้จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน
ทุกท่านที่ยืนอยู่ณตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ยืนอยู่กับชุดเนาะชุดเป็นผู้นำการลำมะนาว
รำมะนาว
เป็นประเพณีลำมะนาวของชนเผ่ากะชินนะครับได้รับการสืบทอดมาจาก บรรพบุรุษนะครับ
ค่ะ
เป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างต่าง กลุ่มที่แตกต่างกันนะครับ
อา
อันนี้เป็นฟันแต่ว่าเป็นคิ้วของหมูป่านะครับ
หมูป่า
ครับ หมายความว่าชนเผ่ากะชินทุกคน ต้องมีความกล้าหาญอันนี้หางนกยูงเนี่ยมีความหมายว่ามีอัธยาศัยดีเวลาเห็นผู้คนเนี่ยเขาจะมีการแสดงเนาะรักสงบสันติเหมือนเช่นนกยูง
นกเงือก
นกเงือกใช่หางนกเงือก
โอ้นี่หางนกเงือก
ครับเป็นนกที่เสียงเนาะเสียง ก้องกษัตริย์ของนก
อาเขาเรียกว่าเป็นดาบไหมคะ
อะไรทำนองนั้นนะ เป็นดาบครับจะมีความหมายอยู่สองอย่างนะครับความหมายแรกก็คือเราปกป้องเนาะปกป้องครอบครัวแล้วก็ชนเผ่ากะชิน
ค่ะ อา
เมื่อยามมีศัตรูนะครับ เมื่อยามมีความสงบนะครับไม่มีศัตรู เราก็ใช้เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเนาะทำเลี้ยงชีพครอบครัวนะครับ
ค่ะ ฝ่ายชายกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของ
ครับ ครับ ไปครับ เชิญครับ
สาวๆกันบ้างนะคะโอ้โหชุดสวยมากเลย
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยไอตัวสร้อยเนี่ยจะใช้ เป็นเงินเนาะเป็นเงินของแท้กันแต่สมัยเนี่ย
ค่ะ โอ้หายากละ
มันแพงเนาะหายากแล้วก็มีราคาแพงก็เลยเราเอามาใช้
<laughs> ค่ะ
วัสดุทั่วไปนะธงน่องนะครับ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่กางเกงคล้ายๆเป็นผ้าพันน่อง
ธงน่อง <laughs> พันธงน่องนะครับ
แบบนี้เลยยาวต้องมีทั้งสองชิ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เป็น
จากว่าสวยงามแล้วเนี่ยยังเอามาใช้ในชีวิตประจำวันป้องกันพิษจากสัตว์มีพิษต่างๆด้วยโอ้โหสวยงามมากเลยแต่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะครั้งนี้ก็เรียกว่าประทับใจมากๆเลยก็ขอขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับครับ
โอ้โหนอกจากนี้นะคะก็ยังมีวัฒนธรรมของชาวคาชินอีกหลายอย่างเลยให้เราไปชมกันเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ
ครับ
หลังจากไปที่บ้านวัฒนธรรมกันแล้วเราก็มาบ้านจริงๆของพี่แสงชัยเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่แสงชัยจะพาเรามาดูอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่นี่ก็คือการ
ครับผม โทผ้าของชนเผ่ากะชินนะครับ
ทอผ้าของชนเผ่ากะชินค่ะ
ครับครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะโอ
สวัส้ดีครับสวัสดีครับ
นี่มาเจอแม่แม่ป้าป้าที่บอกว่าแม่แม่เนี่ยเพราะว่าเป็นแม่ของพี่แสงชัยเลย
ครับผม
นี่ท่านนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นพี่เป็นน้องกันครับครับเป็นพี่เป็นน้องกัน
ก็คือเป็นคนในครอบครัวเนาะ
ครับผม
ตอนนี้กำลังทอผ้ากันอยู่
ครับผม
อันนี้เป็น รูปแบบเอกลักษณ์เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ ครับผมเป็นการทอผ้าของชนเผ่ากะชินนะครับ
โอ้ ดูสิ
ลายเอกลักษณ์ของชนเผ่าเนี่ยมีอยู่ ลายๆเนาะลายๆอย่างย่ำเนาะกระเป๋าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลายมันจะต่างกัน
อื
มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบ
ม
ลายเอกลักษณ์แบบไหน
แบบไหน
นะครับ เอกลักษณ์ที่แม่ทออยู่ทุกวันเนี่ย ประมาณ40นะ40เอกลักษณ์40อย่างนะครับ
40 ลาย40 แบบสวยงามแล้วก็สีสันเนี่ยก็คือแตกต่างนะจากผ้าทอชนเผ่าอื่นๆที่เราเคยเห็นนะคะสวยมากๆเลย
40ลายนะครับ ครับ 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 โทอยู่อันนี้ก็คือ ย่ำเนาะ
ย่าม
ย่ามถุงนะครับ
เป็นลวดลายของย่าม
ย่ามสะพาย อย่างน้อยกว่า5 วันถึง6 วันนะครับ
5 วัน6วัน
จะได้ย่ำหนึ่ง้อันนะครับ
โอ ได้ย่าม 1ใบ
หนึ่งใบนะครับ
โหนี่เป็นเอกลักษณ์เลยที่จ๋าถืออยู่นี่เป็นย่ามใช่ไหมคะ
ครับ ครับเป็นย่ามครับ
นี่เป็นย่ามแบบนี้
เป็นย่ามสำหรับผู้ชายนะครับครับผมครับ
สำหรับผู้ชาย มีแยกกันด้วยแบบของผู้ชายของผู้หญิงเนาะ
ครับครับครับ ผู้ชายผู้หญิงมันจะต่างกันนิดหนึ่ง
ค่ะ เรามีคนที่ สืบสานการทอผ้าไหมหรือว่ามีแต่แม่ๆแบบนี้
ก็ทุกวันนี้ก็ในหมู่บ้านเนี่ยจะมีอยู่สามคนเนาะ
ค่ะ
อายุก็รุ่นเดียวกันรุ่นเราเดียวกันเนี่ยป้าแม่เนาะป้าสองคนก็ทุกวันนี้ก็ พยายามถ่ายทอดให้ลูกหลาน สืบเนาะสืบทอดต่อไปแล้วก็อนุรักษ์ต่อไป
ค่ะ ให้กับคนรุ่นต่อไป
นะครับ ครับผมครับ
ได้มาเรียนรู้มาศึกษากันด้วย
ครับ ครับ ก็ทุกวันนี้ก็ หลานของแม่สองคน ได้สืบทอดละ
ทำได้แล้ว
ได้ทำได้แล้วทอได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงที่เขาปิดเทอมเนาะปิดเทอมก็กลับมาที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็มาให้กำลังใจกับแม่เนาะยายเขาแล้วก็มาช่วยทอช่วยกันทอ แล้วก็ เยาวชน รุ่นเดียวกันถ้าใครสนใจเวลาเขากลับมาที่บ้านมาโทร คนที่สนใจมาเรียนเนาะ มาสืบทอดเขาก็
มาที่นี่ได้
มาเรียนที่นี่นะครับเขาก็มาเรียนที่นี่นะครับ
เป็นแบบนี้นี่เองเนาะเรื่องการสืบทอดสู่รุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งคุณแม่แล้วก็คุณป้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
วันนี้นะคะบุกเข้ามาถึงในครัวค่ะของคนคชินจริงๆเลยวันนี้อยู่ที่บ้านของคุณแม่ลมนานสวัสดีค่ะ นี่บุกเข้ามาแบบนี้คุณแม่บอกว่าเตรียมอาหารไว้ให้เราได้ทานกันเรียบร้อยโอ้โหน่าทานมากๆเลยนะคะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะพี่แสงชัย
ภาษากชินนี่น้ำพริกนี่เราเรียกว่า มาจับทู
มาจับถู
มาจับทู มาจับทูมาจับทู
จับถู อันนี้เป็น
ปลานึ่ง
ปลานึ่ง
งากระปอ งากระปอ
งากระป๋อ
งากระปอ
ส่วนอันนี้เป็น
ไก่อบอย่างทำนองนั้นนะ
ไก่อบมีชื่อ ของภาษาคชินไหมคะ
ภาษากชินนี่เรียกว่าอูชัน
อูชัน
ชิดู
อูชันชดูโอ
อูชันชิดู
้
หมูทอดเนาะ
หมูทอด
หมูทอด แบบสูตรกระชินนะครับ
ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วก็จะมานึ่งทำกำหนึ่งวะชันกะเงา
โอ้โหยากจัง
วะชัน
วะชัน
กะเงา
กะเงา
ว่า <laughs> ชัดมากชัด
ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาท่องเที่ยวในเชิงของเกษตรกันบ้าง ตอนนี้จ๋าอยู่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวค่ะ นัดกับพี่ๆไว้ พี่ๆบอกว่าวันนี้เนี่ยจะพาจ๋าไปเยี่ยมชมหลายอย่างเลยนะคะ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ค่ะแล้วก็มีไม้ผลอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวเนี่ยได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านนะคะในท้องถิ่นเนี่ยได้ปลูกกัน ตอนนี้จะอยู่ที่สวนอะโวคาโดแล้วค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะปลูกเยอะแล้วยังส่งออกเป็นอันดับต้นๆของโครงการหลวงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามเจ้าหน้าที่นิดนึงว่าปลูกอะไรกันยังไงและทำไมถึงส่งออกได้เยอะขนาดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อันนี้จะอยู่กับพี่ประเสริฐนะคะ เจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวนั่นเอง วันนี้พาเรามาชม
สวนอะโวคาโดครับ
สวนอะโวคาโด โอ้เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวน ใหญ่แล้วก็ส่งออกเยอะด้วย
ครับ
ตอนนี้ปลูกเยอะไหมคะ
ปลูก ก็พื้นที่ของเกษตรกรรายนี้นะครับเขาชื่อว่านายซอใสสอปลูกอยู่ก็3 ไร่ครึ่ง
3 ไร่ครึ่งตรงนี้ที่เรามากันนะคะอันนี้เป็นของ
ครับ ครับ
พี่น้องชาว
ชาวรั้วครับ
ลัวในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะที่นี่ก็จะมีหลายชนเผ่าเนาะค่ะ
ครับก็จะมีพันธุ์ปีเตอร์สันบัคคเนียบุตเจ็ด แล้วก็ พิงเคอร์ตัน
โอ
แฮส้ อะไรพวกนี้นะครับ
ปลูกหลายสายพันธุ์เลยอะ
หลายสายพันธุ์นะครับ
เราสามารถปลูกรวมกันได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
อันนี้พิงค์เคอร์ตัน
เพิ่งจะเก็บเดือนโน้นครับประมาณปลายตุลานี่คือบุตเซเว่นหรือบุตเจ็ดครับ จะเป็นพันธุ์ ขนาดกลางเก็บ กลางเดือนกันยาครับถึงตุลา
อันนี้รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติมันเหนียวเนื้อแน่นครับนี่พันธุ์ปีเตอร์สันครับก็จะเก็บช่วงนี้นะครับ
เหนียว โอ้ ปีเตอร์สัน
ครับเก็บ
ลูกจะกลมๆเล็กๆแบบนี้หน่อย
ครับ บัคคาเนียครับ
บัคคาเนีย
ครับ
โอ้
ครับผลมันจะออกลีๆหน่อยครับ
อ๋อนี่ไง
ครับ
คือกลมนะแต่จะมีความรียาวลงมานิดนึง
ครับ อันนี้ ที่นี่นะครับปกติจะเก็บกลางเดือนกันยา
อย่างที่เนี่ยมีหลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ไหนที่ให้ผลเยอะที่สุดคะพี่ประเสริฐ
บัคคเนียครับดกมาก
บัคคาเนียเนี่ยเหรอ
ครับ
ส่งออกมากที่สุดผลิตได้เยอะที่สุดนะคะ
ครับ ปีที่แล้วนี่50 กว่าตันเฉพาะพันธุ์นี้ครับส่งออก
โอ้
ส่งให้ ฝ่ายคัดบรรจุหรือว่าฝ่ายตลาดของโครงการหลวงนะ
เยอะมากค่ะ
ครับเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ปิยพงษ์ใช่ไหมคะเนี่ยจ๋าเห็นกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ครับ กำลังเช็คคุณภาพดอกกอริโอซ่าอยู่ครับ
ชื่อว่าดอกอะไรนะคะ
กอริโอซ่าครับเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์กอริโอซ่าลอชเดียนาครับเป็นสายพันธุ์ตัดดอกโดยเฉพาะเลยครับส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเนี่ยประมาณ10 กว่าปีแล้วครับก็คือกอริโอซ่าเนี่ยมีแค่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวที่เดียวในประเทศครับ
โอ้ นอกจากกอริโอซ่าแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีการส่งเสริมให้ปลูกดอกอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
ค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
หลักๆพืชไม้ดอกที่เนี่ยก็จะมีเป็นส่วนใหญ่เป็นไม้ดอกประเภทหัวนะครับก็จะเป็นกอริโอซ่ามีปทุมมาว่านสีทิศ
ค่ะ
แล้วก็บัวดินครับ
นี่น่าสนใจทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราออกไปดูกันค่ะ เมื่อกี้เราไปดูดอกปทุมมากันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับดอกบัวดินกันบ้างนี่สวยๆแบบนี้เลย
ครับ ก็จะมีสีขาวสีม่วงแล้วก็สีเหลืองครับ
อ๋อมีสีเหลืองด้วย
ครับเราจะขายแค่อย่างเดียวก็คือเป็นแบบหัวครับเพราะว่า อายุดอกของเขาเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานครับวันสองวันเขาก็จะเหี่ยวแล้ว
อ๋อ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปิยพงษ์มากๆเลยค่ะที่พาเรามาชมดอกไม้สวยๆแปลกตาบางสายพันธุ์ก็คือมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ตอนนี้จ๋าอยู่ที่หมู่บ้านใหม่สามัคคีนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวคชินนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับเจ้าหน้าที่นะคะ จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวกันด้วย พี่สร้อยทิพย์สวัสดีค่ะ นี่วันนี้พี่สร้อยทิพย์จะพาจ๋ามาดูการปลูกเห็ดใช่ไหมคะซึ่งเป็นการเพาะเลี้ยงเห็ดนะซึ่งเป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะที่ของทางศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการเพาะเลี้ยง ค่ะ ใช่
หลังนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะหลัง
นี่หลังนี้เลย อันนี้ก็เป็นชาวบ้านคชินใช่ไหมคะที่ปลูกอยู่
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านคาชินค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโรงเพาะเห็ดกันค่ะ
ค่ะ
โอ้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเราเรียกว่าโรงเรือนเพาะเห็ดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนะคะส่วนในโรงเรือนนี้จะเป็นโรงเรือนที่เป็นเห็ดตระกูลนางฟ้านางรมค่ะ
เห็ดนางฟ้า
ค่ะจะมีสองตระกูลก็คือนางฟ้านางรมก็คือจะเป็นนางรมเทาแล้วก็
นางรม
ไอ้นางฟ้าฮังการีค่ะฮังการีแล้วก็จะมีภูฐานอีกชนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะนี่ก็จะปลูกในโรงเรือนแบบนี้เลย
ใช่
ทำไมเข้ามาแล้วมันมืดๆอย่างเงี้ยคะ
อ๋อค่ะเพื่อให้เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเห็ดนะคะคือเห็ดจะไม่ชอบที่ที่มีแสงสว่างมากเกินไปค่ะเลย
เนี่ยเห็ดจะทะลุออกมาจากตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องเปิดเลยใช่ไหมคะก็คือเขาจะเจริญเติบโตทะลุออกมาจากเนี่ยหนังสือพิมพ์ตรงนี้เลยถ้าแบบนั้นก็คือพร้อมเก็บได้
ใช่ค่ะ ใช่
ประมาณกี่วันนะคะ
ประมาณ 25-28 วันค่ะค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะก็คือลักษณะดอกก็จะต่างกันกับนางรมเทาก็คือถ้าเป็นภูฐานหน้าดอกจะออกแบนๆ
ค่ะ
ค่ะจะยาวๆหน่อยแต่ถ้าเป็นนางรมเทาจะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นกลมๆมีหลุมอยู่ตรงกลาง
กลมๆ ใช่แบบนี
ค่ะ
้ นี่ค่ะจะพามาเยี่ยมบ้านชาวคชินอีกหลังหนึ่งหลังนี้เลย เปิดประตูเข้าไปกัน แต่ว่าบ้านนี้เป็นบ้านเห็ดค่ะนี่ทุกคนปกติเขาจะปลูกเห็ดกันในโรงเรือนเนาะมีขึงผ้าใบพลาสติกต่างๆแต่ว่าหลังนี้เนี่ยพิเศษนะคะเขา ทำในบ้านจริงๆเลยหลังนี้แล้วก็มีการเนี่ยปลูกเห็ดแบบเต็มเลยที่นี่เป็นเห็ดหอมนะคะและเห็นเป็นบ้านอย่างเงี้ยเขาติดแอร์ให้เห็ดด้วยนะรักษาอุณหภูมิกันอย่างดีเลยค่ะเรียกว่าเป็นเห็ดชนิดหลักเลยที่สร้างรายได้นะคะให้กับชาวบ้าน โอ้เต็มเลยนี่แล้วที่เขาติดแอร์ให้เห็ดเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาต้องควบคุมเรื่องของอุณหภูมิเนาะบางทีในช่วงหน้าร้อนเนี่ยอากาศอาจจะร้อนเกินไปเปิดแอร์ให้เห็ดสักหน่อยรับรองว่าเจริญเติบโตสวยงามเลยค่ะ ค่ะและนี่คือทริปนะคะริมชายแดนไทยพม่าค่ะที่บ้านใหม่สามัคคีอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้นั่นเองค่ะก็เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวเนาะทั้งในเชิงของวัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันด้วยค่ะใครมีโอกาสก็อยากให้มาท่องเที่ยวกันที่นี่นะคะครั้งหน้าจ๋าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ